2,250,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ
สวัสดีครับผมช้างครับวันนี้พาท่านมาชมบ้านที่บดินทร์3นะครับ บดินทร์3อยู่ตรงคลอง7นะครับ ค่อนมาทางรังสิตนครนายก บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านแฝด แต่ลักษณะเหมือนบ้านเดี่ยวเลย35 ตารางวานะครับ เป็นบ้านที่สวยแล้วก็พร้อมอยู่มาก เพราะว่า บ้านเนี่ย จะกว้างมากเลยนะครับด้านในครัวก็กว้างห้องโถงก็กว้าง แล้วก็ดูสภาพเรียบร้อยมากสวยงามในทุกส่วน รอบบ้านทำหลังคาไว้หมดแล้วนะครับ บ้านสไตล์สวยงามน่ารัก เหมาะกับครอบครัว มี3ห้องนอนแล้วก็2ห้องน้ำนะครับด้านล่างก็เป็นห้องโถงใหญ่ ท่านที่มี ลูกๆแล้วก็พ่อแม่นะครับ4คนถึง5คนเนี่ยอยู่สบายๆเลยนะฮะบ้านหลังนี้
มาครับเดี๋ยวผมจะพาท่าน ไปชมภายในบ้านนะครับ นี่คือบริเวณหน้าบ้านนะครับ ปูกระเบื้องไว้เต็มพื้นที่เลยนะครับ สังเกตรอบบ้านเนี่ยก็จะทำหลังคา ที่มีแผ่นเมทัลชีต ซึ่งกันความร้อนได้ดีมากเลยนะครับ ไว้รอบบ้าน เรียกง่ายๆว่าหน้าบ้านเนี่ยเย็นสบาย แล้วก็ หน้าบ้านหันไปทางทิศใต้ด้วยนะครับ ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย ที่เป็นการรับเงินทองอย่างมากมายมหาศาล ท่านเจ้าของบ้านเดิมหลังนี้ก็ ร่ำรวยมหาศาลไปแล้วนะครับท่านจึงย้ายไปอยู่คฤหาสน์ของท่าน มาครับชมภายในบ้านหลังนี้กันนะครับ สะอาดมาก ข้างในก็กว้างโอ่โถง ห้องน้ำนะครับ จะมีชั้นล่าง กับชั้นบนนะครับรวมแล้วเป็น2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ นี่ อันนี้พี่ผู้ชายที่มาเปิดบ้านให้เราชมนะครับ ท่านก็จะมีวิชาในการเดินถอยหลังได้ บ้านถูกดูแลไว้เป็นอย่างดีเลยนะครับ จะมีแม่บ้านมาทำความสะอาดทุกๆอาทิตย์เลยครับ ด้านหลังก็ต่อเติมเต็มเลยนะฮะ เป็นส่วนของครัว มีซิงค์ซึ่งดูหรูหรา แล้วก็เตานะครับ ประกอบอาหารได้ สะดวกสบาย การปูกระเบื้องนั้นสวยงามดีจริงๆเลยครับ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นการต่อเติมเพิ่มเข้ามานะฮะ เป็นห้องอเนกประสงค์ ซึ่งเอาไว้วางโต๊ะอาหารได้ เดี๋ยวเราขึ้นมาชมด้านบนชั้น2กันเลยนะครับ จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนนะครับ ถ้าท่านที่มีลูกๆ 2 คนก็พอดีเลย คนละห้องนะครับ มีเหล็กดัดให้นะครับ ลืมบอกไปครับ จะมีแอร์ด้วยนะครับ ชั้นล่างมีแอร์เย็นๆฉ่ำๆตัวใหญ่ ห้องโถงนะครับ แล้วก็จะมีข้างบนแอร์อีก1ตัวนะครับ การขึ้นมาข้างบนก็กว้างขวางนะครับ สะอาดสะอ้านจริงๆเลยบ้านหลังนี้ชอบมาก ทุกๆคนในครอบครัวต้องชอบแน่ๆเลย ดูสิครับ มีห้องน้ำข้างบนนะครับ ห้องน้ำเนี่ยจะสังเกตว่ามีกระจกกันน้ำด้วยนะครับ ก็คือเป็นสัดเป็นส่วนดีจังเลยนะครับ เหล็กดัดนะฮะของห้องเรามองผ่านเหล็กดัดไปเนี่ยตรงหน้าต่างเราจะมองเห็นทุ่งกว้างๆนะครับ ซึ่งบรรยากาศดีมาก เย็นสบาย หมู่บ้านนี้นะครับ ถนนกว้างจริงๆเลย กว้างขวางมาก แล้วก็มีสวนสาธารณะ มีสนามเด็กเล่นด้วยนะครับ หมู่บ้านบดินทร์3 คลอง7ครับ
2,250,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ
ติดต่อผมช้างได้ 0888861777 ครับท่าน
รีบเลยนะครับ ก่อนที่คนอื่นจะมาเอาไปก่อน บ้านที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ หลายพันโครงการ ไว้วางใจให้เราทำการตลาดประชาสัมพันธ์ เรามีการนำเสนอทรัพย์สินฝากขายในหลายช่องทางอย่างเช่น ป้ายโฆษณา อินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ และการรีวิวลงในสื่อยอดนิยมอย่าง YouTube พร้อมทั้งการดูแลจัดหาสินเชื่อกู้ธนาคารให้กู้ได้ 100% ดูแลผู้ซื้อผู้ขายไปจนถึงกรมที่ดินให้โอนสำเร็จ ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม